คำว่าทางสายกลางนี่ คืออะไรรู้ไหม ไม่ใช่ว่า ทำพอประมาณนะ แต่ว่าทำให้ถูกต้อง นะ เหมือนกับมี ครูบาอาจารย์มีหมู่คณะที่เราประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย บางคนบางท่านมาบอกว่า ท่านเคร่งเกินไปสุดโต่งเกินไปอย่างนี้ นั่นท่านยังไม่เข้าใจถึงทางสายกลาง ที่เป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์ ธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นี้แหละทั้งหมดนี้ คือทางสายกลาง ที่เป็นไปเพื่อการออกจากทุกข์อย่างบริบูรณ์ โดยชอบด้วยนะ พ้นทุกข์โดยชอบด้วยนะ ถ้าเราหย่อนยานในพระธรรมวินัย นั่นคือความสุดโต่งประการที่หนึ่ง เรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยค การพัวพันในกามหรือการเพลิดเพลินเกินไปนี้แหละคือการสุดโต่ง สายหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ทางสายกลาง สองก็คือว่าเราทำเกินขอบเขตแห่งพระธรรมวินัยเข่งเกินพระพุทธเจ้าตรัสไว้ นี้เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยค เป็นทางสุดโต่งอีกสายหนึ่ง ซึ่งสมณพราหมณ์ในสมัยก่อนเขาทำกัน แต่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบทางสายกลางหรือทางสายเอกนี้ เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือไม่เข้าไปยุ่งกับสองสายนี้ ไม่ใช่กลางอย่างนั้นแต่กลางคือความเหมาะสม ในการบำเพ็ญภาวนา ซึ่งเริ่มต้นจากคำว่า สัมมาทิฏฐิ จนถึงสัมมาสมาธิ มีคำว่าสัมมานำหน้านี้สัมมาแปลว่าชอบ สัมมาทิฏฐิแปลว่าความเห็นชอบ สัมมาสังกัปโปการดำริชอบ สัมมาวาจาคำพูดชอบ สัมมากัมมันโตการกระทำชอบ สัมมาอาชีโวการเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายาโมการภาคเพียรชอบ สัมมาสติการระลึก ชอบสัมมาสมาธิ ความที่จิตตั้งมั่นชอบ ต้องประกอบด้วยสัมมาทั้งหมดจึงเรียกว่าอริยมรรคจึงเรียกว่าทางสายกลางจึงเรียกว่าทางสายเอก บางคน เจริญ มิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดเป็นเบื้องต้นย่อม ทำไม่ถูกเลยไปไม่ถูกทางเขาเรียกว่าไปไม่ถูกทาง เพราะเห็นถูกก่อนจึงจะพูดถูกดำริถูกกระทำถูกได้ตามลำดับลำดา บางคนจึงภาวนายังไงทำไมไปไม่ได้สักที ก็เพราะเดินทางผิดย่อมไม่ถึงเป้าหมายแห่งหนทางนี้ ซึ่งเรียกว่าสัมมาวิมุตติ นั่น บางคนหลุดพ้นแบบผิดๆก็มี